สวัสดีครับไวยากรณ์ N3 วันนี้นะครับเป็นことからคลิปนี้นะครับเป็นคลิป N3 ที่ 22ไวยากรณ์ 22 เรื่องนี้นะครับเป็นไวยากรณ์ N3 S rank หมายความว่าออกบ่อยๆใน 10 ปีนี้นะครับไม่ได้บอกว่าอันที่เหลือไม่ต้องจำก็ได้แต่อันที่เหลือนะครับออกแค่ 2 ครั้ง 1 ครั้งหรือว่าไม่เคยออกใน 15 ปีนี้อย่างเนี้ยก็จำไว้ดีกว่านะคะจำไว้ดีกว่าปีนี้อาจจะออกก็ได้ก็เลยจำดีกว่าแล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อสอบ JLPT นะก็ต้องรู้ไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยอันที่เหลือก็จำไว้ดีกว่าแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับเอาแค่ 22 คลิปนี้ก็น่าจะได้คะแนนครับเพราะว่าออกบ่อยมากให้อันสุดท้ายคือことからですがถ้าเห็นことからแปลว่าเพราะคือสาเหตุก็แค่นี้พอครับเพื่อที่จะสอบเฉยๆนะครับแต่ว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าเพราะนะเราก็เคยเรียนเยอะแล้วอ่ะคาระเพราะเนาะ N5 แล้วก็โนเดเพราะนะครับ N4 แล้วก็รูปเตสาเหตุก็เคยเรียนสำนวนที่แสดงสาเหตุนะเยอะมาก N3 ก็เยอะนะครับสำนวนสาเหตุ N3 ที่ออกบ่อยที่สุดคือことからเพราะですねでことからเพราะนะครับもうใช้ในสถานการณ์ที่นี่นี่นี่เท่านั้นอยู่แล้วไม่ใช่ว่าใช้ได้เสมออย่างเช่นเมื่อเช้านะคะฉันมาโรงเรียนสายเพราะอะไรเพราะว่าตื่นสายอันนี้นะใช้ことからไม่ได้ก็ใช้โนเดหรือไม่ก็คาระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับことからใช้ต้นไหนก็จากข้อเท็จจริงที่ว่าอันนี้นะคะอันนี้นะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่อันนี้ เพราะว่าอันนี้นะคะก็เลยเป็นอย่างนี้ですよねเพราะว่าใช่ไหมครับหรือว่าจากข้อเท็จจริงที่ว่าอันนี้นะทำให้พิจารณาได้ว่าอันนี้นะครับเป็นภาษาเขียนครับเวลาเราพูดนะครับไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับให้ตรงนี้นะครับจะไม่เป็นประโยคที่แสดงความคาดหวังความตั้งใจหรือกระตุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรสักอย่างทั้งบางสิ่งบางอย่างนะครับเช่นการุณาจุดๆๆとかตรึกันเถอะとかตรงนี้นะคะไม่มาことからนะคะมีข้อจำกัดด้วยครับและใช้กับ plain form 3นะครับเปลี่ยนดะเป็นนะในกรณีที่ใช้เดอารุนะคะไม่มีปัญหาแต่ว่าหากใช้ดะนะคะต้องเปลี่ยนเป็นนะถึงจะใช้ことからได้นะครับคำอธิบายนะคะในหนังสือเรียนนี้นะคะแค่นี้และนักเรียนใช้ได้ไหมงงใช่ไหมครับไม่เข้าใจเนาะสถานการณ์ที่ใช้ことからนะครับคือこれです。由来判断の根拠และきっかけです。でที่ออกข้อสอบบ่อยๆคือ由来ですね。บางครั้งออก判断の根拠きっかけนะคะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับบางคนอาจจะไม่รู้คำศัพท์นี้ใช่ไหมครับให้由来แปลว่าที่มา หมายความว่าเช่นชื่อเคสเกะนะครับมาจากจุดๆๆนะครับเพราะว่ามีเหตุผลแบบนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าเคสเกะอะไรอย่างนี้อันนี้เรียกว่า由来です例えばโรงเรียนนี้นะครับเรียกว่าโรงเรียนปิยมหาราชาลัยใช่ไหมครับชื่อนี้นะครับมาจากอะไรเพราะว่าอันนี้นะคะคือรัชกาลที่5อะไรสักอย่างนะอันนี้เรียกว่า由来ですตั้งชื่อว่าอย่างนี้เพราะจุดๆๆหรือว่าทุกคนนะคะเรียกคนนี้กันว่าอย่างนี้เพราะว่าจุดๆๆสมมติว่าคุณ A นะคะเรียกคุณ B ว่าหมูหมูไอหมูไอหมูเสมอเพราะอะไรเพราะว่าเขาอ้วนอันนี้เขานะคะเรียกอย่างนี้นะคะเพราะอะไรอย่างนี้ก็由来ですที่มาเนี่ยที่มาですねはい由来แปลว่าที่มานะครับกรณีแบบนี้นะครับเราจะใช้สำนวนことからอันนี้ใช้บ่อยมากสะพานนี้ตั้งชื่อว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าจุดๆๆとかเช่นตึกนี้นะครับเรียกว่าจุดๆๆเพราะว่าอะไรสักอย่างอะไรนี้นะใช้ことからสาเหตุครับให้อันที่สองคือ判断の根拠ですね根拠คือสาเหตุเหตุผลใช่ไหมครับแล้วก็判断คือวินิจฉัยหมายความว่าตกลงตัดสินใจนะครับว่าเหตุผลที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างมักจะใช้กับเลือกนะอาทิตย์หน้านะครับมีการแข่งขันทักษะภาษาญี่ปุ่นเซนเซนะครับเลือกชมพู่เพราะอะไรเพราะว่าชมพู่นะครับพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากอะไรอย่างนี้ คือเหตุผลที่เขาตัดสินใจนะครับว่าฉันตัดสินใจว่าให้ชมพู่นะครับเป็นตัวแทนโรงเรียนเพราะอะไรเพราะว่าเขาเก่งนะครับมักจะใช้ことからนะครับからのでใช้ไม่ได้หรอก็ใช้ได้แต่ว่าในภาษาเขียนในเอกสารหรือว่าแบบหนังสือต่างๆนะครับมักจะใช้ことからมากกว่าからのでครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ให้きっかけแปลว่าแรงจูงใจนะครับหมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะทำไมถึงแบบนี้เช่นฉันนะครับเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะแรงจูงใจคืออะไรจุดเริ่มต้นคืออะไรอะไรคือเหตุผลที่เธอน่ะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นสมมุติว่าผมกับบีมเซนเซนะครับรู้จักกันきっかけは何ですかจุดเริ่มต้นอะไรคือเหตุผลที่สองคนนี้นะครับรู้จักกันอะไรประมาณนี้แบบนี้เรียกว่าきっかけครับแต่ว่าきっかけนะครับไม่ค่อยออกข้อสอบไม่เคยออกข้อสอบส่วนมากเป็น由来นะครับเรียกกันว่าอย่างนี้เพราะหรือว่าตั้งชื่อว่าอย่างนี้เพราะอะไรอย่างนี้นะครับตั้งชื่อเพราะอะไรเรียกกันว่าอย่างนี้เพราะอะไรนี้นะครับก็อันนี้ก็มีครับดูตัวอย่างดีกว่าครับให้この犬はพูดถึงหมาตัวนี้นะครับ毛の色が白いことから白と呼ばれていますคือถูกเรียกว่า白นะครับเพราะว่าสีขนですね皆さん知ってますかこれ漢字 N3 ですよ毛ですね毛คือขน毛の色が白いสีขนนะครับสีขาวก็เลยถูกเรียกกันว่า白ですねはいこれは由来ですよねที่มาใช่ไหมครับถูกเรียกกันว่า白เพราะอะไรเพราะว่าสีขนนะคะสีขาวใช่ไหมครับต่อไปซาโตชิさんはタイ語が話せることからこのドラマの声優に選ばれたให้คำศัพท์นี้ สำคัญไหมสำคัญไหมไม่รู้แต่สมัยนี้นะครับอาจจะมีคนที่อยากเป็นเยอะขึ้นเนาะนักพากย์ですね声優俳優คือนักแสดงแต่ว่า声優คือนักพากย์มีคำว่า声ですよね声คือเสียงใช่ไหมครับ声優คือนักพากย์ให้これ選ばれました選びますคือเลือกใช่ไหมครับถูกเลือกですねให้คุณซาโตชินะครับถูกเลือกเป็น声優นักพากย์ของละครนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาน่ะเป็นคนญี่ปุ่นที่สามารถพูดภาษาไทยได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เขาเลือกนะครับคือตัดสินใจเหตุผลที่การตัดสินใจเหตุผลของการวินิจฉัยอะไรนี้ですねอันนี้มักจะใช้ことからです次これがきっかけですねはいพวกเรานะคะ仲良くなりましたพวกเรานะคะเปลี่ยนแปลงว่าสนิทกันคือพวกเราสนิทกันขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าたまたまบังเอิญ香水น้ำหอมね香水が同じでしたよก็เหมือนกันตอนอดีตนะครับบังเอิญน่ะสองคนนี้ใช้น้ำหอมเหมือนกันนะครับทำให้พวกเรานะครับสนิทกันขึ้นนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของที่พวกเรานะครับสนิทกันนะครับเหตุผลคืออะไรทำไมสองคนนี้สนิทกันคือたまたま香水が同じでしたบังเอิญน้ำหอมที่ใช้นะครับเหมือนกันอันนี้ก็ใช้ことからですแต่これが由来ที่มาことからนี้คือ判断の根拠ですよねเหตุผลในการตัดสินใจตกลงกันเนี่ยในการวินิจฉัยก็ได้ことからนี้คือきっかけแรงจูงใจครับที่สำคัญคือこれですที่ออก N3 บ่อยๆคือこれですแต่ว่าอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ไม่เคยออกข้อสอบ皆さんก็มีชื่อของตัวเองใช่ไหมชื่อเล่นของตัวเองด้วยถ้า皆さんนะครับจะไปญี่ปุ่นแล้วก็แนะนำตัวเองเนาะเช่นฉันชื่อมดครับมามดโตจันนะครับแปลว่าอาริใช่ไหมคนญี่ปุ่นน่าจะงงว่าทำไมตั้งชื่อตัวเองว่าอาริน่าสงสารจังเลยสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับอาริมดนะครับเป็นสิ่งที่มันตัวเล็กแล้วก็แบบองแออะไรนี้ไม่ดีแต่สำหรับคนไทยนะครับเพราะว่ามดนะครับตั้งใจทำงานอะไรนี้คงขยันใช่ไหมก็เลยตั้งชื่อว่ามด อันนี้คือที่มาใช่ไหมครับฉันนะครับถูกเรียกว่ามดนะครับมดแปลว่าอาริですเพราะว่านะครับโคโตการะนะครับก็อารินะครับตั้งใจทำงานขยันอะไรอย่างนี้皆さんก็น่าจะต้องอธิบายได้แหละไปญี่ปุ่นแล้วก็แนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยโดยเฉพาะบอกชื่อเล่นนะครับเขาก็ต้องสงสัยว่ามันชื่อเล่นนั้นมันแปลว่าอะไรอันนี้มาจากไหนนี่ชื่อเปรี้ยวค่ะสุปไปใช่ไหมคนญี่ปุ่นน่าจะงงแน่เลยว่าทำไมตั้งชื่อว่าสุปไปนะ อย่างน้อยก็ชื่อเล่นของตัวเองนะมาจากไหนนะครับก็อธิบายให้คนญี่ปุ่นเข้าใจได้ก็จะดีโดยใช้ことからนะครับคลิปนี้นะครับเป็นไวยากรณ์ N3 S Rank ที่สำคัญสำคัญที่ออกบ่อยๆนะครับ22อันอันสุดท้ายนะครับหลังจากนี้ก็หาเวลานะครับก็ลงคลิปไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยออก N3 ปีนี้อาจจะออกก็ได้แต่ว่าที่ผ่านมานะครับ10ปี15ปีนี้นะครับไม่ค่อยออกเท่าไหร่มีคนที่บอกว่าอยากให้อธิบายตั้งแต่ต้นๆนะเริ่มต้น N4 นะครับตอนนี้เสร็จแล้วแต่ว่าเช่นคำวิเศษ N3 หรือว่าโอโนมาโตเปะเนาะ雨がザーザーとかズキズキとかオノマトペ N3 ก็ดูหนังสือเรียนก็ไม่ค่อยเข้าใจก็เลยมีคนที่อยากให้ผมนะครับอธิบายว่าประมาณว่าอย่างไรด้วยบางคนก็บอกว่าอยากให้อธิบายวิธีเขียนตัวอักษรต่างๆนะครับเทคนิคด้วยอะไรนี้และอันนี้ด้วยวิธีเขียนชื่อเล่นภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ถูกต้องอยากให้ผมอธิบายก็มีคอมเมนต์ด้วย皆さんว่าอย่างไรครับมาคนที่มาดูคลิปนี้นะครับน่าจะอยากให้ผมอธิบายเรื่อง N3 แน่นอนแต่ว่า อ๋อเมื่อวานนะครับผู้ติดตามนะครับถึง20,000 คนแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกๆคนครับและขอบคุณบีมเซนเซมากด้วยなのでちょっと皆さんอยากได้คลิปแบบไหน N5 N4 N3 เท่านั้นนะครับ N2 N1 นะถามอาจารย์มหาวิทยาลัยดีกว่าคนที่ความสามารถถึง N2 N1 แล้วนะครับน่าจะดูคลิปทั่วๆไปที่คนญี่ปุ่นอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วก็เลยน่าจะไปนู่นดีกว่า ผมอยากสอนนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ถึง N3 นะคะ N5 N4 N3 ที่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนี้อ่านหนังสือเรียนเองแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะอยากช่วยพวกนี้มากกว่าค่ะขอโทษนะครับคนผู้ที่สอบ N1 N2 ถ้ามีอะไรอยากให้สอนนะครับก็เขียนตรงคอมเมนต์เลยนะครับถ้าไม่มีก็ต่อไปน่าจะคำวิเศษ N3 หรือว่าโอโนมาโตเป N3 หรือไวยากรณ์ N3 ต่อはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。